เลขาเป็นคนบอก
ใจบ้าเดี๋ยวเขากินนำเราบ่ได้ เราต้องไปให้เขาชิมเด้
ยัง
หน่อย พอ
เอามาตอนนี้ เดี๋ยวยัง
อันนี้อะไรคะ
โอ้เขามีรูเราไม่เห็นรูเขา เคลียร์ก่อนนะ
ค่ะ เดี๋ยวแล้วค่ะ
มีแต่คนสวยๆทีมนี้
มันน้อยขอเปิดนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะบ่วงมันเข้าไม่ได้ค่ะ
บ่วงมันเข้า
บ่วงเข้าไม่ได้
โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อย่าบ้าไปแหม
อธิบายด้วยสิคะว่าคืออะไรอันนี้ กาแฟคั่วอะไรคะ
อันนี้คั่วกลาง
บ่อ๋ออ๋อ อ๋อ
นี่กลาง
อ๋อเขามีสูตรเขามีสูตร
โอ้ยเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเขาลอกเลียนแบบ
ลอกเลียนแบบ
อ๋อเอาสูตรใครสูตรมัน สูตรของแต่ละร้าน
หลายถูก
บ้ามันตั้งสามอย่าง
ความอร่อยให้มันได้เท่าไหร่ จดไว้เดี๋ยวเด็กค่ะจดไว้เดี๋ยว
ได้ยังคะ
ครบแล้ว
ครบแล้วคนนี้ค่ะคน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 ตรงนี้
คนก่อน
คนก่อนค่ะ
คนก่อน
คนก่อนค่ะ
เล็กเล็กเล็ก
เขย่าเขย่าคนเลยค่ะ
เปิดที่เท
โอเคมา
เอาโบ๊ทเอาปิด
เครื่องบด
เอานี่เดี๋ยวลองก่อนมันที่เหี่ย
งานจับเวลาด้วยนะคะต้องมีงานจับเวลาด้วย
เอาแว่นตาไปจับเวลาโอ้ไม่ใช่
อันนี้ให้ทีมละกี่นาทีคะ
ไม่ได้ ไม่ได้จำกัด
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ่ะสิ
ไม่เห็นนี่ค่ะ เอาพอมี
โอ้ย
ไหนล่ะค่ะ
พาล่ะ
ผ่าอยู่ไหน
หมอ
โอ้อาจารย์
คุณหมอ
ผ่าอยู่ไหน
ไม่ใช่คุณครูแล้วเป็นคุณหมอแล้ว
หาย
เข้าเครื่องเลยคะ
หมอมารู้แล้ว
มวนกุ๊บ
อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อุ้ยนั่นโอ้ยมันไหล
โอ้ยมันไหล
มันไหล
โอ้ โอ้โห กดเองกับมือโอ้โหใส่ทั้ง4 นิ้วเลย สูตรหนูให้ใช้นิ้วเดียว
โอ้ยตีลังกา
ใครจับเวลาคะ ทางไหนจับเวลา จับเวลาตอนที่มัน กดแป๊ะครั้งที่หนึ่งแล้วก็น้ำแป๊ะครั้งที่สองค่ะพอครั้งที่สองจับเลย
มันเกินกันยัง มันเกินกันแล้วใช่ไหม
แล้วใส่เข้าหรือเปล่าตอนเนี้ย ใส่เข้าหรือเปล่าเหอะตอนเนี้ย
มันเอียงนะ
มันเกิ่งกันหรือยัง
ว่ายังไงก็ใส่ไม่เข้าอ่ะ
<laughs> ดู
ใช่ ใส่ไปกี่กรัมคะเนี่ย
ประมาณการ
ใส่หมดเลย
25
ใส่25ได้ไงคะ ตอนเราชงเราใช้กี่กรัม
20
นั่นไงคะ
นะ
อ้าว
เอา
หนูให้กดไปไว้เฉยๆเผื่อเหลือ
เอาออกแล้ว
เผื่อเหลือ
เอาออกเอาออก
แล้วออกยังไงอ่ะจะกดยังไงให้ได้ 20อ่ะ
ไม่ออกแล้วเออได้แล้ว
เอาแล้ว นี่ไงคะเซตอันนี้ใหม่นี่มาเดี๋ยวหนูบอกให้เราเนี้ย
ตรงไหน
นี่ก่อน เอาแม่ดูแม่ดูโอ้นมหนูไปแล้วโอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วหนูนมหนูไปแล้วปัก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 เอาปักเอาจะเอาตรงนู้นทำใหม่ เอ้ มาตวง เอาให้หกเอาให้เหลือ20ให้ ไม่เสียของ
เอาออก ไม่พอดีนะ
มา เดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
หนึ่งนะ
เดี๋ยวหนูใส่แต่นมแล้วก็ได้ไม่เป็นไร ไม่น่าเกลียด
พอไหมนี่
อืม
ของเราน่าจะมีนะคะ ไฟดูดยกแก๊ง เรียนชงกาแฟไฟดูดยกแก๊ง
เอาเนื้อไว้ไหนคะ
ค่ะเก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มีแก้วแก้วอันนั้นใส่แก้วไหม
ใส่นี้ก็ได้ใส่นี้ก็ได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะ ล้างมือล้างไม้อะไรก่อนไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
เราใส่แต่นมก็ได้ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นก็คือจะผสมสูตรไหนก็ขอให้ได้20อืม
คือเราปกติเราจะเริ่มต้นใส่ที่20ไปก่อนถ้า20แล้วมันไหลช้าหรือไหลไวเราค่อยไปแก้
เกินกันไหม
ปัดหน่อยปาก
ปากจ้าเอาแก้วมา
เดี๋ยว
เช็ดน้ำก่อน
เช็คน้ำก่อน
เอาแก้วมา
ใส่ละน้ำ
อีกทีนึง เดี๋ยว
เดี๋ยวให้
เอาน้ำใส่
นี่เอามาค่ะ
หันไปทางนู้นหันไปทางนู้นหันไปทางนู้นเออ หัน ให้มันเข้าล็อกแล้วก็ดันเลย ดันมา เอ
เอาซะ
อ
เอาแก้วมาตรง
แล้วมันตก
เอาแล้วนะ
อย่าเพิ่งนะคะ เอาก่อนนะ
2 1 5
กดเลย
ไม่
เอาสองสองดู
ดูเวลาไม่ใช่เหรอมาให้ดูดินสอ ขอให้ดูสองออนก่อน
อีก เอายัง
ยังค่ะยังไม่ถึงเลย
ยังยัง ยังไม่ถึงเลย
นี่อยู่นี่วะเนี่ย
เออยังไม่ถึง2 ออน อีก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 
ว่าค่ะแล้ว 36โอเค
รอดแล้ว เราทำได้
เออ
รอดแล้วหนึ่ง
เราทำได้
รอดแล้วหนึ่ง
เอามาดิ
มา
เอา
ใช่
ขั้นตอนต่อไป
ไม่เป็นไรค่ะ โอเค ออกนะ
หนึ่งปั๊ม
บ่เป็นอย่างจ้ะ เราอะแดปได้จ้ะ
ของเรามีเป็นตัน
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วง
ตันที่เราเอง
ค่ะ
ตัวเราตัน
ค่ะ
แล้วเราก็เติมนมนะคะให้ตรงเศษ2ส่วน3ครับ
จบ
อันนี้คือไม่ใช่สูตรจริงๆนะคะเป็นสูตรที่ปรับเฉพาะวันนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูสอนสูตรให้ คนค่ะคนโคเลโคเล
โคเลโคเลอายายโคเล
โคเลโคเลใช่ไหม
โคเลโคเลแล้วใส่แก้วมาเลยค่ะแล้วเพื่อนเตรียมตัวชิมค่ะ
ค่ะเอา ทั้งหมด
มาใส่แก้วอย่าเอาแก้วขึ้นไป
ปืนก็ตายใครก็รอด
แก้ว
<laughs> กลืนก็ตายคายก็รอด
เอาแก้วใส่น้ำแข็งมาได้เลยนะคะแก้วนี้แก้วเมื่อกี้เลยนะคะ
มา ใส่น้ำแข็งเลยไหม
ใส่น้ำแข็งเลยค่ะใส่น้ำแข็งเลย
พอจะใส่น้ำแข็งไหล มา
ไป
จ้า
ใส่น้ำแข็งให้เต็มค่ะใส่น้ำแข็งให้เต็มให้เพื่อนกินให้เพื่อนกินแบบไหนรสชาติยังไง
เชิญ present งานเลยค่ะ
แก้วนี้มา เพราะว่า
อย่าเพิ่งบอกสูตรนะคะ
อันเนี้ย เพราะ
อยากให้เป็นรสชาติแบบไหนให้เพื่อนกินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ที่ทำกาแฟส่วนนี้มานะคะเพราะว่าอยากให้มีรสชาติที่ออกเปรี้ยวๆหน่อยให้มันเข้มข้นสำหรับคนที่แบบจะได้มีแรงไปทำงานต่อไม่ง่วงนอน
โอเค เพื่อนอยากให้กินง่ายๆค่ะ
ง่าย
ไม่หลงกลเลยอ่ะ ไม่บอกอ่ะ
อยากจะไม่หลงกลสักหน่อยไม่หลงกลเลย
เราไปดูของพี่
นี่ เอาไม่มาชิมเหรอคะ
ทีมงานมา present
มาชิมค่ะมาชิมมาชิม
ไม่
ใช่
จะได้รู้
หมอแม่ หมอบอกกันจะเลี้ยงปาก ลองดูนะลองดูเร็ว
นี่
มาแล้ว
ถามความเห็นในเรื่องมัน
ใช่ใช่ค่ะเราต้องมาคุยเรื่องความเห็นกันก่อน
อันนี้ขออนุญาตนินทาก่อนนะคะ นี่ ไม่ใช่อะไรนะทีใครที่มัน สวยสวยสวยมัน
ไม่แย่ของคนเลย
อร่อยแน่ต้องใส่เยอะ
โอ้ยเยอะเลย ให้นอกเลย พรุ่งนี้ก็
อันนี้ขั้นตอนการชิมนะคะ
ชิมเยอะๆหน่อย จะบอกว่าพรุ่งนี้มาเรียนไม่ได้
ชิมครบหรือยังคะ ชิมครบหรือยังคะ
เดี๋ยวนะคะ ขอชิมหน่อย
ชิมครบหรือยังคะ
เอาไปชิมหรือยังคะ
ชิมครบแล้ว หนูขอตัวแทนกลุ่มเขียวเหนียวซับ มาอธิบายในกาแฟกินของเพื่อนหน่อยค่ะที่กินไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไป
เอาค่ะ เพื่อนบอกพูดดีๆนะคะเนี่ยเพื่อนข้างหลังบอก
ยังไม่ทันเดี่ยวยังไม่ทันเดี่ยวเรื่องประสาทอ่ะ เอาไปเรื่องหัว
จะบอกว่า กาแฟนี่นะคะถามว่าอร่อยไหม มันก็ใช้ได้นะคะแต่ในความรู้สึกส่วนตัวว่าคือมันขมจนเกินไปความหวานละมุนไม่มีนะคะไม่มีเลย คือ ในความรู้สึกเนี้ยคือมันขมแบบ ยังไงขมไม่กลมกล่อม นะคะ
จริงไหมเนี่ย
อะไรเยอะ
จริง คอยดูเดี๋ยวคอยดู
แต่ก็
เดี๋ยวเขาจะมาหลงมีเป็นเรา
เนี่ยนี่ผิวปากไงคะยังเลียอยู่ ค่ะแซ่บค่ะค่ะแต่ละคนนะคะผู้หญิงค่ะขอบคุณค่ะ
ไฟแดงเลยไอ้ส้มแดง
เชิญค่ะเชิญรับกลับค่ะเชิญรับกลับค่ะ เอาช้อนคืนหนูเลยค่ะ ช้อนช้อนช้อน เอาช้อนคืนหนู เอาแก้วไปเลยค่ะเอาช้อนคืนหนู
คือว่าพอกำลังเที่ยงพอดีเลยบอกแล้วไงว่าเรียนมี